เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบีมแหมแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอประจำวันที่ 12 นะครับเนาะ O K วันนี้ก็ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ บ่ได้ถ่ายวิดีโอต๋อนเมื่อเจ๊า หรือว่าต๋อนเยียะก๋านต๋อนหยังมา ได้มาอัดแหมกำต๋อน 5 ทุ่มเนี่ย โอ้ย ก็คือวันนี้จะสรุปฟังก็คือไปฝึกงานเนาะนะครับ ไปตี้ฝึกงานก็ไปนั่งเขียนโครงการก็ใก้แล้วละ แล้วก็มีทำอะหยังก็ PowerPoint อีกอะ บ่ใจ้ PowerPoint อะหยังก็ เป๋นสไลด์นะครับ เป๋นสไลด์คล้ายๆ PowerPoint <laughs> ต่างกั๋นเลยวะ ก็คือว่าทำหื้อปี้เขานะครับ เพราะว่าจะใจ๊ในก๋านหนุนใจ๋ออนไลน์พรุ่งนี้เนาะ O K แล้ววันนี้ก็ไปวิ่งนะครับ ไปวิ่งตี้สนามกีฬาแถวตี้ฝึกงานนะครับ โอ้ อีดขนาด หายใจ๋บ่ตันนะ โอ้ แล้วปิ๊กมาก็มาเฮียนพระคัมภีร์ออนไลน์แหมกำเนาะ จากนั้นก็ออกกำลังกายแหมรอบ <laughs> แต่ว่าบ่หนักนะครับ น้อยเดียว จากนั้นกิ๋นข้าว อาบน้ำ แล้วก็นั่งเยียะก๋านสักกำนะครับ ประมาณชั่วโมง แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัดอันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ผ่านไปด้วยดี O K นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ